นกอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ตัวออกเขียวๆ ตาแดงๆ มากิน กล้วยที่เตรียมเอาไว้นะคะ ไม่ทราบว่าเขาคือนกอะไร ใครรู้จักช่วยบอกหน่อยนะคะ นกอะไรก็ไม่ทราบนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นกที่มากินกล้วยหินของสุมาลีนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นนกที่ค่อนข้างจะหายากแล้วนะคะ เขาเรียกว่านกเอี้ยงดำปักษ์ใต้นะคะ จะค้นพบจะหาเจอ จะพบเจอก็แถวอินเดียบังคลาเทศบรูไน อินโดนีเซียมาเลเซียนะคะ
กินคำใหญ่ด้วยนะ
บ้านเราก็
เวลากินกินคำใหญ่เลย
พบได้ตั้งแต่ชุมพรลงมานะคะ ที่พบมากก็เห็นว่าที่ชุมพรนะคะ
กินไม่สนใจใครเลยกินคำโตซะด้วย
ในช่วงที่มี ฤดูผลไม้ออกนะคะ
ไม่เคยเห็นนะคะ เขาจะออกเขียวๆเรื่อมๆ
เป็นเพราะว่าพวกเขาจะมา หาผลไม้กินนะคะ ตอนนี้หายากแล้วนะคะ หายากแล้ว สุมาลีก็วางกล้วยไว้ให้นกมากินนะคะ ก็บังเอิญว่า เป็นนกเอี้ยงดำปักษ์ใต้นี้นะคะมากิน ก็ ไม่เคยพบเห็นมาก่อนนะคะ ก็สงสัยว่านกอะไร ตัวดำเป็นเงาแล้วมีเรื่อมสีเขียวนะคะ เขียวเข้มอย่างที่เห็นนะคะ บางทีกล้องก็จับ ไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะคะ นกนี้ขี้ตกใจนะคะ ตาแดง แบบเข้มเลยนะคะ มีจุดตรงกลางด้วยนะคะ ที่เห็นนั้นก็เป็นตัวเต็มวัยเลยนะคะ ถ้าเงาดำ สีเขียว สีดำออกเขียวๆเนี่ยคือตัวเต็มวัยนะคะ ไม่ค่อยจะเรียบร้อยนะคะ กินกระจุยกระจายเลยนะคะ แล้วกินคำโตด้วย ขี้กลัวขี้ระแวงนะคะ เห็นอะไร กระดุกกระดิกอยู่ข้างๆก็บินพรึบหนีไปทั้งฝูงเลยนะคะ นี่ก็ถือว่าโชคดีนะคะ เป็นนกที่ค่อนข้างจะ เหลือน้อยแล้วนะคะ วันนี้พากันมากินกล้วยที่บ้านนะคะ ที่วางไว้ให้นกกิน เขาพากันมา หลายตัวนะคะ 4-5 ตัวอยู่นะคะ แล้วก็ทำให้นกที่เป็นเจ้าประจำที่มากินเนี่ย ตกอกตกใจกัน เช่นนกกระจอก นกเขา นกเอี้ยงอย่างเงี้ย นกกรงหน้าหมานี่ตกใจกันตามๆกันเลยนะคะ หายากเลยนะคะ เป็นความโชคดีที่เราเก็บภาพไว้ได้นะคะ ก็มาชวนชมกันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
นกอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ตัวออกเขียวๆ ตาแดงๆ มากิน กล้วยที่เตรียมเอาไว้นะคะ ไม่ทราบว่าเขาคือ